ทุกคนผลงานบังลันฝีมือว่าวนกเอ้ยไม่ใช่ว่าวเวียดนามไม้ไผ่ตัวแรก ดูทุกคนขดเชือกแล้วดูสาย บังเอียด confirm เลยทุกคนตากล้องดู
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวบังลัน นี่ทุกคนความภาคภูมิใจของ เอฟ ซี บังเอียดบังลันข้าวเหนียวไก่ทอดเฮ้ไม่ใช่บังลันขายน้ำเฮ้ไม่ใช่บังลันเซียนว่าวทุกคนนี่เป็นตัวแรกที่เขาทำว่าวด้วยไม้ไผ่เพราะเขาทำด้วยหลาใบขึ้นทุกตัวเขาก็เลยเปลี่ยนใจมาทำกับไม้ไผ่เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าของบังลันว่าวไม้ไผ่จะขึ้นร้อยได้แค่ไหนฝากกันแล้วก็แชร์และตามมากันเลยเชงเพลงนี่บังลันใช้เวลาในการทำกี่ปีครับตัวนี้ กี่ปีอะทำนี่ วันเดียวไม่ถึงครึ่งวันวันเช้าถึงวันเที่ยงนะ ดูทุกคนทรงสวยมากตัวนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเดี๋ยว
นี่หลังบ้านนี้
โอเคจัดไปเดี๋ยวเราขออนุญาตมัดเช็คออกก่อนทุกคน
โอเคดิ
โอเคทุกคนเรามามัดเช็คออกกันทุกคนเนี่ยเอามัดเงียดมัดเช็คออกให้ตรงเป้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ไปแก้เอา โอเคทุกคน ขึ้นรอยทุกวันแน่นอนตอนนี้ไม่ต้องกลัว ระดับบังเอียดเซียนทุกอย่างว่าวบางนั้น
ไม่เอ็นไม่เอ็นไม่เอ็นเนาะ
ไม่ปังก็หกไม่หกก็ไม่หกก็ปัง
ปอกปอกหมอไม่เอ็นเนาะ
ปอกปอกหมอเนาะ อ่าชิบหายแล้วทุกคน โอเค อืม โอ้ย
ขึ้นขึ้นเลย
ปลาแข็งแน่นอนตัวนี้ ไปทุกคนเราไปลองกันเลย มัดเลย บังลันตื่นเต้นมากเลยทุกคน โอ้บังลันนะตัวนี้นะ
นี่ตรงนี้เลย
ใช่เนี่ยบังลันไปยุ่นเดียว
ขึ้นแต่ว่าบอกว่าวิทย์มานะ
ใช่แต่ว่าแทงร้อยแล้วเบาหัวเนี่ย
โอ้เต็มเต็มเลย
แทงขึ้นหวันเลยนี่เอออ๋อเหรอ ปลูดทุกคนปลูด สามชั้นไปเลยไม่เป็นไร เอาไปบังลันเอาตัวดับมา ไป
เจ็ดกี่ตัวแล้วเจ็ดกี่ตัว
นี่ตัวนี้แหละเทสไปสิบแปดตัวแล้วส่งมาแล้ว ร้อนแล้วบังลันวะ นี่คน ว่าวเวียดนามสุดบังลันนะบังลันแหกแล้วบังลันเออ เดี๋ยวมึงติดก้าวก่อนแหกแล้วบัมถ่ายแล้วนะ
เออ
ถือช่องมาที่บังเอียดกับที่เมา
เอออ๋อแต่
นี่เราได้ตากล้องคนใหม่แล้วทุกคน มามาดูกันว่าจะขึ้นหรือไม่บังลัน
อ๋ออ๋อ
ไปเลยบังลันถ่ายอยู่ไหมบังลันวะ
ตอนนี้ตอนนี้เทสว่าบังเอียด
โอเค เทสว่าวทุกคนเดี๋ยวบังลันเดี๋ยว
เออ
ไปเลย ไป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  เร็วบังลันเร็วลมดีป่ะ
เออเออ ไปอีกไปอีก
บางนั้นแล้วเจ้าออกด้วยนั่นเจ้าออกพันอยู่
ไม่มันลบหน้าลบหลังมัน
อ๋อรับหน้ารับหลังอยู่ พร้อมไหมบางนั้นพ่อตรงนั้นแหละ
เออ เอาเอาเอา
พร้อมไหม พร้อมไหมตากล้อง
เอาปั๊ม
บนตากันนะ
บอกว่า
เดี๋ยวที่เลยที่เลยที่เลยเดี๋ยวมึงเห็นไม่ดูไม่เห็นที่เดียวมึงเห็นขอได้ไหม เอามาเล่นโยนมาโยนมา เดี๋ยวมึงเห็นแก้ให้ มาเล่นโยนมาโยนมามึงเห็นขอดูก่อน
ลม
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ลมไหมลมไหมเมื่อกี้ลมไหม
เตรียมหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวมึงเห็นลงไป
แต่งอกใหม่ครับตอนนี้แต่งสายอกใหม่ อ่าแต่งสายอกใหม่ บังเอียดแต่งสายอกว่าวใหม่
บน เลยเราไปด้วยเราไปไงไปเรา หนึ่งสองสาม อ่าขึ้นแล้วนั่น เบาหัวนั่นเหรอ มันเบาหัว แต่ขึ้นดีแล้ว อ่า มันเบาหัวอยู่ทุกคน อ่า เบาหัวนั่นเหรอแต่ว่าขึ้นดี บอกแล้วโดนบังเอียดเข้าไป ขึ้นเลยตากล้องเนาะ ขึ้นเลยฮะ ใส่เองได้ โอเคตายแล้ว โอเคเดี๋ยวมันบอกก็ได้ โอเคนะตากล้องนะโอเคตากล้องอยู่กันนะเดี๋ยวพร้อมบังนั่น
อืม
บน ผมนอ บอกแล้วทุกคน ผมนอตากล้องมาพูด ผมนอบอกแล้ว ผมนอบอกแล้วขึ้นดีแล้วเขาเองก็ดังเลย แต่ลมก็บนไม่ยังมาเลย เออ เนี่ยมึงกำลังเล่นอยู่เดี๋ยวเรามึงไอ้ไทยอยู่ เออโดนมึงอย่างเล่นอยู่แน่มึงกลัว เออขึ้นแน่มึงเล่นนั้นตากล้องเออตากล้องส่งว่าไป เห็นไหมตากล้องไม่เห็นเหรอ
โอ้ย ไม่เลย
มองมาลั่นตายเต้นที่ตากล้องเราอะไรไม่เห็น ลมไม่ค่อยดีเลยตากล้องเหรอ
ไม่จะถล่มไหม
เออเดี๋ยวมึงเล่นได้ไม่ต้องกลัว ยังไงเล่นได้ถึงดินไปเลยนั่นน่ะ อืม นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะมึงเงียบแล้ว โดนมึงเงียบนะ เออพี่ถามมาลูกพี่ นั่นน่ะพี่ถามลูกพี่พี่ถามมา ขึ้นแล้วตากล้อง เออเอามาพี่ถามลูกพี่พี่ถามมา มาลูกพี่เอามากดมาเลย กดมาเลยโอ้ยบาดมือเลยทุกคน โอ้ยโอ้เร็วโอ้เร็วปัดมือบ้างปัดมือบ้าง
ได้ได้ได้เออเออ
ขึ้นดีไหม พาตึงเปลี่ยเลยตากล้องเอาถือถือเล่นเองเลยเอาเอา บอกตัวเองอุ้ยหลลั่นปากเก่งกันนั่น
เปิดเชื้อเลยเปิดเชื้อเลยอย่างนั้น
ลั่น ตึงไหม ลองมือแห้งกันแต่วัน หยาบทุกคนดู
เปิด
โอ้โห ขึ้นดีทุกคนแทงเหยื่อหัวกันนะตัวนี้ บอกแล้ว มันอยู่ที่แอ่งเงี้ยบังลัน สามพันแปดเป็นไรลูกพี่ตัวนี้
อันนั้นลมมาแล้ว ปาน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 
สุดยอดอุบหล่อแทงอุ้ยเรามือมือระวังเราเสียวหรอก พอแข่งเกิน
เออมันในนู้นมันซ้ายซ้าย
มามามาเดี๋ยวเราให้สายหมดเอามาลันถือเงี้ยให้สายให้ เงี้ยลูกพี่เล่นมาเงี้ยเล่นได้ลูกพี่ตาปล่อยสายมานะ
เอา
มาโอเค
สามมันในนู้นอ่ะ
ลูกพี่ปล่อยสายมาเรื่อยๆ เออลมมันดีที่อยู่
ลมลมอยู่บนดู
ใช่เดี๋ยวเราให้ติดลมดีก่อนเนาะ เออลูกพี่ปล่อยสายมาเออ เออปล่อยมา ปล่อยมา
ไปไหนนะไม่ไปไหนนะเออนั่นไง
เออแรงต้องแทงรวยเนาะบ้าไปตา
ปีกมันแข็งอย่างนั้นไง
เอออะไรอ่ะโอ้ยโอ้
ว่าวปีกแข็ง
เฮ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าวปีกแข็งว่าวปีกแข็ง
โอ้ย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 
ว่าวปีกแข็งว่าวปีกแข็ง
หาเอียง
มันไม่เอียงมันหาลมมันหาลมมันน่ะเอียงมือมันเลยนู่
อารมณ์อารมณ์ ลมลมมันเปลี่ยนทิศทาง
แล้วมันนู่ปล่อยมาตากล้องเอ้ยเชือกตาเชือกตาเชือกใครไม่ทันแล้วรอมันนู่ขึ้นที่ดัด โอ้มัน ทุกคน
ว่าวกิน
นู่
ว่าวกินลมแข็ง
สุดยอดเดี๋ยวเราให้สายเยอะเลยเนาะลูกพี่เนาะให้หมดได้ได้ได้ไหม
เออ เออได้
เดี๋ยวเราค่อยกดใหม่เนาะกดนั่นฟังแล้ว
เออ
โอเคมันน้อยสายหมดเลยเนาะ
เอาเลย
โอ้ยโหเจ้าของว่าบอกว่าเอาเลยเราก็ไม่เชอบมึงเห็นชอบแล้ว
เอามังเอียดหลุด
มือเชือกใครมาไม่ไม่เดินไม่เดิน
ตายไหมนะเดี๋ยวหลุด
เอาไม่พื้นไม่พื้นสายมาสายมานี่ทุกคนเราจะปล่อยสายหมดเข็ดเลยเพราะว่าเข็ดนี้มันพังแล้ว เลยที่เราอยากรู้ว่ามันเฉียวไหมถ้าติดลมแข็ง
ไม่เที่ยวว่าวนี่ปีเก่ง
โน่อะไรขึ้นดีแต่ลมข้างบนมันยับไม่นู่นหรอกพี่
เออลมทวน
อืมลมมันพ้นอยู่ ลอยลอยอยู่
ลมอันไปอันมา
แต่ก็มีเนาะ
มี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 ทักเดียวไป
ว่ามาลูกพี่ว่ามา
เออเดี๋ยว ไอ้ควัดไปนี่เลย
ลูกพี่ถือไปถือไปถือไปผมมาลูกพี่ถือเลยเอาลูกพี่ถือไป
เอา เอาเอาเอาเอออันนี้เอา
ปานใหม่
ป้าน
สุดยอดหล่อล้าน
ป้านเออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อืมแหล่แท่งอ่ะลูก
ขึ้นไปเลย
โอ้
ไอ้ตอนนี้ไม่มีปัญหา
ดู ไม่มีลูกพี่ไม่มีมันปืนแท่งดีไหมตัวนี้
เออเออลบลัง
ไม่มันเล็บไว้เล็บว่าไม่เห็น
ไม่ปืนมึงไงใต้เองมางี้ใต้เป็นอยู่
ได้เลยได้เลย
สุดยอดทุกคนเลยนุหล่อแท่งรับลังเลยมึงลั่น มึงลั่นเตะรับลังแล้ว สุดยอดทุกคนเออ เป็นไงมึงลั่น
คิดดี
ขึ้นรอยไหมขึ้นรอยเออ
ขึ้นเลย
ไหนดิ อ๋อไม่โดนลมเหรออะไรปล่อยหมดเก็บแล้วทุกคนเออ เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันโดนลมมันก็แทงขึ้นลงมา เออแล้วมันกันมันลงมันนั้นนั่นมันไม่ถึงดินแน่ ดูทุกคนไงจะซูมไปดูที่ว่านะ นู่ เราปล่อยไปไกลมากเลยทุกคนดู อืม ลมไม่ก็เท่าไหร่แต่ว่ามันนั้นเนาะ อ่าพัดแล้วมันนั่นอ่าพัดแล้วมัน
แล้วจริง
พัดแล้วมันนั่นพัดแล้ว พัดแล้วมันลมแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน เอานะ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  เอานะ ถูกไหม
เดินนิด
เอานะอ๋ออ๋อ อ๋อเอานะ เอานะ เอานะ ไหนว่าของนั้น รอแล้วไม่เหลือทุกคนเออ ทุกคนผลงานบางลันฝีมือว่าวนกเอ้ยไม่ใช่ว่าวเวียดนามไม้ไผ่ตัวแรก ดูทุกคนขดเชือกแล้วดูสาย มึงเห็น confirm เลยทุกคนตากล้องดูแล้วแทงดูเสียงนู้น ขี้ไม่ขาวนู้น ขึ้นดีมากทุกคนตัวนี้เกือบถึงนกเยี่ยวเลยนะ หลอกแทง อุ้ยแทงดีมาก
เรียกว่าไม่เห็น
ลู่ลมดีทุกคนจริงเป้งใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บางรันด้วยเพราะบางรันชื่อช่องอะไรนะ
ช่วงไรเรา
ช่องบังลันโอเคดีมากทุกคนเอาเอาว่าวไปเลย บังเอียดไม่เล่นให้เลยเอา
ไม่ฟังเดียว
ขอดไหมหรือว่าเล่นเลย
ไม่รู้
ไม่เลยแล้วแต่วันนั้นเดี๋ยวเราขึ้นบนกล่องบังเอียดกันเดี๋ยวบังเอียดขึ้นเช็คนู้นวะ
ของเงียบ เอาเลยของเงียบไป
โอเคจัดไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันในเรื่องสวย